ตกมาช่วงบ่ายแดดแฮง ว่าสิไปตัดหญ้าให้งัวจักสองแบกก็บ่ไหว แดดมันฮ้อน
หัวหน้า
ลาวก็เลยชวนมาตัดกิ่งสะเดาที่ลาวตอนไว้ ลาวว่าตอนไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ฮากมันสิเน่าบ่น้อ สะเดาต้นนี้เป็นสะเดาจืดเด้ สามารถกินสดๆ ได้เลย ลาวว่าแม่เฒ่าลาวให้พันธุ์มา ก็เลยมาปลูกไว้สามต้น เวลาถึงฤดูกาลออกดอกนี่ สามต้นนี้ออกดอกดกคักดกแน่ ทั้งกินทั้งแจกพี่น้องก็บ่เบิด ปลูกไว้ประมาณจัก 5-6 ปีนี่ล่ะ ต้นก็บ่ใหญ่ปานใดดอก พอเฮาเด็ดถึง พอเอาไม้หมิ่นถึงดีๆ นี่ล่ะ กรรไกรตัดกิ่งลาวนี่ก็ตัดดีๆ เสียงหนีบชึบชับชึบชับ ตัดม่วนหลาย แต่ก่อนตอนที่หัวหน้าลาวซื้อใหม่ๆ ราคาเป็นพันพู้นเด้ แต่ตอนนี้ลดลงมาครึ่งต่อครึ่ง ประมาณ 300 400 500 นี่ล่ะ ตัดกิ่งสะเดาแล้วแล้ว ก็ยังเหลือบักสีดา บักสีดาลาวนี่บ่มีเม็ดเด้อ แม่เฒ่าให้มาปลูกว่าฝรั่งไร้เมล็ดว่าซั่นว่า บักสีดาพันธุ์นี้เวลามันออกหน่วยมา หน่วยมันใหญ่ แต่หน่วยมันก็บ่ได้กลมสวยคือบักสีดาทั่วไป รูปลักษณ์ภายนอกมันอาจสิบ่สวย อาจสิดูบ่น่ากิน แต่ถ้าได้ลองซิมเบิ่งแล้ว รสชาติก็บ่แพ้ไผ ชีวิตของเฮาสองคนก็คือกับบักสีดาต้นนี้ล่ะ เบิ่งภายนอกอาจสิบ่งดงามบ่สวยหรูคือคนอื่นเขา แต่จริงๆ แล้วพวกเฮาบ่ได้โหยหาความสวยหรูนั่นเลย เฮาต้องการแค่อยู่แบบธรรมดาธรรมชาติ อยู่แบบบ้านๆ ใช้ชีวิตง่ายๆ บ่ต้องไปยุ่ง บ่ต้องไปวุ่นวายกับไผ ใช้ชีวิตในพื้นที่ของเจ้าของ เฮ็ดงานชิลๆ ไปในแต่ละมื้อ เฮ็ดอีหลีแหน่ เฮ็ดอีหเล่นแหน่ เฮ็ดงานให้สนุก อย่าไปเครียดกับมันหลาย เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป ยามเมื่อยก็พัก ยามฮ้อนแดดก็เข้าฮ่ม เฮ็ดงานตามคำสั่งของเจ้าของนี่ล่ะ บ่ต้องไปเป็นลูกน้องผู้ใด อยากกินอยากถอนยามใดก็แล่นขี่มอไซค์แตดไปร้านค้าโลด ได้บักสองซาวเหน็บแอวมางานก็เดินได้อีกซั่นตั่ว ก็สิมีส่ำนี้ตั่ว ชีวิตง่ายๆ สไตล์ไทบ้านเนาะ